มา Tower Defense หลังจากที่อัปเดตกันไปนะครับผม มีตัวใหม่เข้ามานะ สิบ unit พี่เห็ดด้วยนี่พี่เห็ดตัวดีของดีมาก ดีจริงๆ ผมซื้อแล้ว นี่ บีทรูท เอ่อผมจะบอกตัวที่จำเป็นในการโซโล่ระดับ Impossible นะผม มีพี่เห็ด โกเลม บีทรูทเนี่ยสามตัวเนี้ย ใครที่ซื้อไว้ รับรองผ่านครับผม ตัวที่จะใช้จะเป็นอ่า บีทรูท farmer ตัวต้นไม้ สปริงเกอร์ ไม่ต้องก็ได้ผมใส่มาไว้งั้นละ อ่าเลือก Impossible แล้วรีบเดินมาข้างหลังครับ แล้วก็ พอมันพอ interface นี้หายวางต้นไม้ทันที เร่งเลย ตัวที่สำคัญเอ่อกล้วยใช้ด้วยก็ได้ แต่ในพีเฮดกับโกเลม ของดีครับผม มาถึงก็วางตรงนี้เลย เราจะเล่น def ข้างหลัง def โซนหลัง เพื่อจะให้ต้นไม้มันผลิตเงินเรื่อยๆเสร็จแล้วเราปรับ target นะครับ ตีให้ตัวตัวที่เป็นเอ่อเลือดเยอะ เสร็จแล้วอัพ เวลสอง อัพให้ถึงเวลสี่ เวลสามก่อน อ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ระดับ Impossible เนี่ยมันจะมีเอ่อโซนอันตรายอยู่ สาม wave สี่ wave ประมาณนี้ อ่าพอปุ๊บใช่ไหม พอเวลสามแล้ววางเก็บรอเงินวางตัวหนึ่ง ลันลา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  ตอนนี้อย่างน้อยมันจะได้เหลือเลือดอยู่สามสิบ ใช่ไหม สามสี่โอเค อัพตัวนี้ครับ อัพให้เวลห้าก่อน อันนี้อย่าลืมปรับด้วยนะ ปรับเป็นในนี่ ตีตัวนี้เลือดเยอะที่สุดเพื่อ ลดเลือดมันให้มากที่สุด แต่จะ wave ห้านะครับมันจะเป็นตัวอันตรายแล้ว wave ห้า อัพไปครับ อัพให้เวลสี่สองตัวเลย อ่า <coughs> เนี่ยพอ wave ห้าเนี่ยไอตัวงูเนี่ย มันจะแบบถ้าเรามีเร่งคูณสามนะเร่งความเร็วอ่ะ มันจะฟุบฟ้าบเข้าเลย ไม่ทันมันจริงๆ พองูมาถึงตรงนี้ให้กด skip wave ครับแล้วอัพ มันจะตายพอดีก่อนจะไอ้นี่มุด เสร็จแล้ววางบีทรูทตรงนี้ วางเลยหัวมุมปรับเหมือนกันครับผม ทำเป็นตีลุตัวที่เลือดเยอะที่สุด wave นี้อันตรายสุดๆ มาก ลองหยุด ชักช้า เอ้ย เราลอง slow มันวาง เปลี่ยนด้วย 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 อ่า ยังไม่หมด ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับผม เราต้องอัพให้มันเวลสี่ นี่ อันนี้ก็ โอ้โห สุด สุดจัด เดี๋ยวเราต้อง skip wave เพื่อเอาเงิน รอมันมาใกล้ๆก่อน แล้วกดคูณหนึ่งครับผม ไป skip wave เอาเงินห้าร้อยปุ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหมเรารีบวางตัวนี้ ไม่ต้องอัพเป็นขั้นสอง อ่า เรียบร้อย วางไว้ก่อน มันต้องใช้จำเป็นมาก แต่พอพอ wave แปดนะครับ อัพ บีทรูทเลย อัพไปเลย อัพให้เต็มนะ เวลห้า อันนี้ก็ปล่อยไปก่อน ยังไม่ต้อง ข้างหลังยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อย่าลืมนะครับ wave แปด เอ้ย wave เจ็ด ตรงนี้ อันตรายฝุดๆ wave และ wave เก้านี่เหมือนกัน มาไว เดี๋ยวจะมีนี่ ตรงนี้แหละ หนอนนรก <laughs> อ่ะ อ่ะ เล็งไปก่อน โอเค skip เต็มตัวอัพ เร็ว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  อ่า เห็นไหม พอดี ผมทำทดลองอยู่หลายรอบนะ ไปดูของฝรั่งมาใน Discord อ่ะ โอ้โห ยากมาก แม่งต้องเป๊ะ เป๊ะเลยอ่ะ เนี่ย พอพ้น wave ที่สิบนะ เราขายตัวนี้เลยเลย ปั๊บ อัพบีทรูทให้เต็มครับผม แล้วก็เต็มตัววางต้นเงิน วางไปเลยหก อันนี้ไม่ต้อง skip แล้วนะครับ ไม่ต้อง skip แล้ว ขอย้ำ skip ปุ๊บบานบึ้ม <laughs> บึ้มแน่ ออกมาไปดู trick จากฝรั่งมาเอามาแบบ พอฝรั่งเขาไม่บอกมันไม่เขาไม่พูดเลยเลยเขาอ่านอย่างเดียว มาในแบบทำให้แบบ ไว้ให้คนไทยดูให้เข้าใจง่าย โอเคครับผม พอวางครบแล้วอัพเป็นเวลสอง ถึงเวลสาม อัพปล่อยเลยยาวๆ ปล่อยไปยาวๆ อัพไปครับ อัพไป เลือดเท่าไหร่อ่ะ ปูเสฉวน เลือดหนึ่งพัน อัพไป แล้วเขาเอา map jungle ออกเลยประเด็นอ่ะ เขาเอา map jungle ออกไปเลย โอ้โห หมดที่ปั๊มเลยทีนี้ <laughs> เออ แล้วมันมีกิจกรรมนี้ด้วย เล่น Insane Impossible ได้ อ่า unit ตัวใหม่ Impossible โอกาสได้ unit ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเสียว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  อ่า พออัพเต็มแล้ว เอ้ย อัพขั้นสามแล้วนะ วางพี่บิ๊กเบิ้มเลยครับ วางให้มันแบบฉลับฉลับหน่อย เพราะเดี๋ยวยังไงเราอัพมันจะกินพื้นที่รอบอยู่แล้วตรงนี้ เป็น โซนคิว คิวโซนแถวนี้ ล็อบเตอร์ ล็อบเตอร์เลือดพันสามเอ้ยสามพันหนึ่ง ไป ผมขอขี้หน่อย ล็อบเตอร์ เพราะพี่เห็ดเนี่ยจะตีไวมาก ปาบ เนี่ยแล้วมีโยนสกิโยนระเบิดใส่ เอ โอ อี ด้วย ประเด็นเลยตรงนี้ดีมาก รีบซื้อนะครับ เหลือ อ่า เหลืออีกหมื่น หมื่นสอง ผมว่าถ้าผมปั๊มทั้งคืนนี่ไม่ไหวอะ ผมจะซื้อเก็บไว้ตัวหนึ่ง เผื่อแจกคนดู <laughs> เพราะถ้าเล่นมาป่านนี้ก็น่าจะมีเงินเป็นแสนกันแล้วมั้ง ถ้าคนที่ดูคลิปผมแล้วแบบ อ่า เล่นปั๊มบ่อยๆอะ เล่นบ่อยๆ เล่นบ่อยๆ เหมือนว่าเขาจะอัพตัวเข้ามาทุกอาทิตย์ พยายามเก็บเงินไว้ครับผม ปล่อยไปครับ ปล่อยไปยาวๆ ปล่อยมันไหลไป พอมีเงินถึง ผม ผมจะเก็บอาทิตย์นึงเนี่ย เก็บไว้หนึ่งแสน เผื่ออัปเดตแล้วมันจะมีตัวใหม่เข้ามาเราได้ซื้อได้เลย ผมเสียดายนะ ซื้อไอ้ตัวที่มัน ไอ้นั้นไม่ทันน่ะ ซึ่งเป็นตัวเลเซอร์สีฟ้าๆ ผมเออทะลึ่งเปิดกล่องก่อนไง เจ็ดหมื่นห้า โอ้โห ตอนนั้นผมมีหกหมื่นเก้า ผมเปิดกล่องหมดเลย พอมาอัปเดตปุ๊บ ตัวใหม่เข้า ซื้อไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลย เสียดายมาก ล็อบเตอร์ สี่ตัว wave ที่สิบแปด สบายครับผมมีพี่เห็ดแล้ว จำเป็นนะ ตัวดี ดีมาก เนี่ยนะ โยนระเบิดเป็น เอ โอ อี เนี่ย กระจายนิดหน่อย เป็น splash damage กดไอ้นี่ก็ได้ เริ่ม มันเริ่มช้า King Octopus อ่า เรียบร้อย ศูนย์จุดสาม วิ ตี เก้าร้อย จำเป็นมาก พอมีเงินแล้ววางพี่ต่อเลยครับผมวางตรงนี้เลย โซนกลาง แต่เราจะมาเล่นโซนหน้ากันแล้ว หน้าเกาะ อัพ อัพไปเต็มเลยครับผม อันนี้ไม่ต้องปรับแล้วนะ target ไม่ต้องปรับ เน้นแต่ช่วง สิบ wave แรก ที่แบบหืดขึ้นคอหน่อย <laughs> ผมลอง สิบ สิบรอบแล้วเนี่ย เพิ่ง เพิ่งจะแบบ เออ เริ่มลงตัวแล้ว เริ่มจับ จับทางจับอะไรได้แล้ว สิบรอบ สิบกว่าด้วย แบบ โอ้โห พลาดนิดเดียว นิดเดียว กด skip ไม่ทัน อัพไม่ทัน เปลี่ยน target ในการโจมตีไม่ทัน เรียบร้อยเลย บึ้ม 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 โอ้โห หัวแทบไหม้ อัพไปครับผม อัพให้เต็มเลย แล้วก็พอผ่านบอสไปแล้ว wave ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กด auto ได้เลยครับผม เร่งความเร็วแล้ว ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองสปริงเกอร์ยัดอีกนะได้มา ศูนย์จุดเก้า อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด ลดมา ศูนย์จุดศูนย์สาม วิ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แค่ ศูนย์จุดสาม วิ เฮ้ย ศูนย์จุดศูนย์สาม อืม แต่มันจะจำเป็นพวกตัวโกเลมเงี้ย กับตัวนี่ ไอ้กล้วย พี่กล้วย ข้างหลังปล่อยเลยครับ ปล่อยให้แบบอันนี้ไว้ เด็บไว้เผื่อเราพลาดข้างหน้าได้มีข้างหลังกันไว้ ตัวนี้ขายได้เลย ไม่จำเป็นแล้ว เห็ดวางได้สี่ตัวนะครับผม เพราะเหมือนโกเลม เออเดี๋ยวผมจะลองแบบตัว ไม่ใช่ตัวเห็ดอะ ไม่เอาพวกเห็ดพวกอะไรมา ผมว่าคิดว่าไม่น่าจะไหว ถ้ากล้วยเหรอกล้วยมันอัปเกรดแพงกว่า แต่มันต้องแบบไล่ตามบอสไปเรื่อยอะ ถ้าจะเอากล้วยลงอะ ในระยะมันแค่นี้เองเห็นไหม ยี่สิบแปด ดูเห็ด เอ โอ อี มัน ระยะวงการโจมตีมันกว้างมาก อืม ลองกล้วย โจมตีพันห้า แต่ยังไงมันก็สู้พวกอันนี้ไม่ได้เลยมันมันไวกว่าอันไหนสมมติโกเลมลงสี่ตัว อัพให้เต็ม อัพ อัพ แล้วก็อัพ เนี่ยนะมันโยนมันมันโจมตีเป็น เอ โอ อี แล้ววงมันกว้าง กว้างมาก สี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยเนี่ย พอกับเห็ดเลย มันเลยแบบเป็นตัวที่ โอ พี สุดๆ เอามาวาง ได้แค่สองเลยเหรอ ข้างหลังขายแล้วกัน ลองอันนี้แคมป์สักหนึ่งด้านดิ บีทรูทขายต้นเงินขายเงินไม่ไม่ไม่น่าจะใช้ใช้ละ วางได้ห้าสปริงเกอร์วางได้เพิ่ม มันก็ขี้โกงเหมือนกันนะไอ้กล้วยอ่ะบอกตรง ว่าไม่ถึงว่ะ พอถึงถึงถึง สุดหนึ่งจุดสามสาม หมดแล้วครับเว็บที่สี่สิบแล้ว สิบสองนาทีโดยประมาณนะ แล้วถ้าผมเอาเซตเนี้ยไปลงไอ้เนี่ยผมว่าไวกว่า สิบสองเป๊ะไหมเอาสิบสองห้าสี่ ได้สี่พันซีด อ่า สิบสองนาทีอ่ะเดี๋ยวผมไปไอ้นี่นะเซตเดียวกันเลยไปลง ไอ้นี่ อินเซนพอคูณสองผมจะได้สามพัน ต่างกันพันหนึ่ง แต่ความเร็วรอบเร็วกว่าเยอะ มันวางนี่แล้วผม บีทรูท <coughs> แจ๊บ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  ตอนนี้เรากดเอ่อ auto auto ได้เลยความไวจะต่างกันมาก ปล่อยได้ ไออัพ เซตเดียวกันนะเซตเดียวกัน อืมโอเค ไม่แย่ ถ้าถ้าไอเวฟเมื่อกี้ถ้าอัพทันปุ๊บมันจะตายพอดีถ้าไม่ตายก็มันก็ปล่อยเข้าได้ครับไม่เป็นไร อัพให้เวลห้าเลย แล้วค่อยวางต้นเงินทีหลัง เวลห้าปุ๊บวางบีทรูทอีกตัวหนึ่ง พอเดี๋ยวมันจะตีกับสู้ปูไม่ทัน ปั๊บ แต่คนก็น่าจะสู้ได้อะอืม อืมอย่างน้อยก็ไหนเอาความชัวร์ มันลดจำนวนเวฟลงปะ หรือเพิ่มขึ้น ปกติมันสามสิบไหม อินเซน อัพครับผมพอเวลห้าปุ๊บเวลห้าทั้งสองตัวแล้ววางต้นเงินเลย จำนะครับผมใครที่ยังไม่ซื้อบีทรูทนะจำเป็นเหมือนกันนะ แต่เอาพี่เห็ดไว้ก่อน <laughs> ถ้ามีเงินใกล้ถึงบีทรูทอะผมแนะนำเอาเห็ดดีกว่าเอาเห็ดไปก่อน บีทรูทยังเหลือเยอะ เสร็จแล้วเอาขั้นสองนะครับผมต้นเงิน โอเคอันนี้แค่ขั้นสองพอ นี่เก็บเงินถ้ามีถ้าถ้าไม่มีถ้ามีต้นมะพร้าวก็เอาต้นมะพร้าวลงเลยลงตรงนี้ ลงช่วงกลางแหละมันจะครอบคลุมถ้าอัพเต็ม อ่ะเดี๋ยวผมละ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งแยกแล้วกันเป็นเซตแบบว่า หาได้ทั่วไปอ่ะ เพราะปกติผมจะวางเลยไงผมเลยดูดูก่อนว่ามันจะไอ้นี่ยังไง ปุ๊บพอวาง วางนี้ก็ได้ขายตัวหลังเลย พี่หมึกหนึกหนับ อุ้ยไม่ถึง พออัพปะ หลุดแน่เลย อืม เพราะตอนแรกมาเสียเสียตังวางข้างหลังแล้วอัพไปขั้นหนึ่งไง สามพันหกพันเก้าพัน หมดเลย ให้ปล่อยไปก่อนนะเพื่ออันนี้หลุด บอสหลุด หลุดอยู่แล้ว ยิง เอ็ม สิบหก ยิง ยิง แพ้แน่ <laughs> โอ้โห แรงว่ะ แรงนะ จริงๆเห็ด เห็ดแม่งแรงมาก พี่เห็ดอะเขาเรื่อง เขาเรื่องสุดอะ เขายิงไกลประเด็นนะเขายิงไกลมาก ยังไงผมคิดว่าน่าจะจบประมาณห้านาที อืม เอาจริงเนี่ยลงแค่เห็ดอะพอละ เห็ดบีทรูทต้นเงินสามตัว <laughs> พอ ยิงยิงแล้วเคลี้ยงยิงแล้วเคลี้ยงระเบิด โอเคสถานการณ์ปกติ ขายตัวหลังแล้วลงตัวหน้าเลยครับ ไม่แบบชุดเต็มเลยนะจัดเต็ม ว่างๆอ่านแพทรอเลยอะ สิบศัตรูสิบตัวใหม่ New Map ใหม่ กล่องใหม่ New Big Mushroom Limited Stock Unit Available in Seed ใช้ Seed ซื้อ ดูดิ โอ้โห เก้าร้อยอะเยอะนะ เรียบร้อยครับผม ได้สามพัน อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่ที่มัน drop นี่เป็นตัวนี้ Insane โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Impossible ห้าเปอร์เซ็นต์ กว้างอยู่นะ เป็น เอ โอ อี ด้วยอ่ะ เหตุเป็น เอ โอ อี ป่ะนี่มี เอ โอ อี แปด ไอโกเลมก็ เอ โอ อี นี่ก็ เอ โอ อี อืม กระจายแค่สามเองวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาแบบตัวพวกลองผมหา trick ก่อนใช้พวกอ่าใช้เห็ด ใช้ farmer ใช้ต้นไม้อย่างเงี้ยใช้ไอ มันได้กี่ตัววะ มันได้ห้าตัวใช่ไหมใช้ต้นมะพร้าวใช้เห็ด เอ้ยไม่ใช่ ใช้ต้นมะพร้าวใช้ farmer ต้นเงิน กล้วยกล้วยน่าจะจำเป็นอยู่ damage แมลง สี่ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น อ่า อ่าพวกตัวสีแดงแล้วกัน สามสิบห้าสามสิบหนึ่งจุดแปดหกร้อย อาจจะเป็นนี่ ทันตะวัน โอเคแล้วคลิปหน้าผมมาลองแบบ ตัวเซตเซตฟรีนะ อ่ะโอเคเดี๋ยว เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าบาย